อินกับการเป็นนกพงศกรมาก จนลืมคาวว่านกคือ หัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร บางคนอาจจะอินในความเป็นกันเอง อินในความเป็นพี่ชาย เป็นนั่นเป็นนี่ต่างๆ จนลืมคาวว่านกน่ะเป็นหัวหน้า นกพงศกร หัวหน้าของหมอลำเสียงวิหค หัวหน้าที่ต้อง บริหารจัดการดูแล200ชีวิตนะครับ คนที่เขามาฮักเขามาเมตตานกนี่ก็หลายนะครับ อันนี้นกกราบขอบพระคุณมากๆนะครับ นกบ่ได้ ดูถูกดูหมิ่นหรือว่ามีเจตนาที่จะ เว้าถึงในมุมมองที่ลบหรืออีหยังจั่งใดนะครับ แต่นกอยากมาพูดความจริงแล้วก็ ในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก็คือ นะครับ มันจะมีแฟนคลับบางส่วนนะครับที่รักนก นะครับ แล้วก็เกลียดคนในวง สิมีแฟนคลับ บางคนนะครับ ที่ฮักนกแล้วก็เกลียดคนในวงนก นกดีใจครับที่วงหมอลำเสียงวิหคเป็นหมอลำในโซเชียล หมอลำที่มีกระแสนะครับ นกเอาลูกสาวมา ก็มีกระแสขึ้นมานะครับ มีกระแสขึ้นมากระแสในทางที่ดีมากๆนะครับ แล้วพอมีกระแสมีคนติดตามเยอะนะครับ มันก็จะมีทั้งคนรักแล้วก็คนที่ไม่รัก นะครับ เหมือนตัวนกเองครับ แฟนคลับของน้องๆบางคนก็บ่มักหัวหน้านกคือกันก็มีนะครับ แต่อันนั้นเราไม่พูดถึงนะครับ แต่นกจะขอพูดถึงในมุมมองของนก เพราะว่า มันเกิดขึ้นกับน้องๆในวงนก นะครับ แต่ก่อนนี้ หมอลำเสียงวิหคนะครับ หมอลำเสียงวิหค ในช่วงของโควิด ในช่วงของโควิด ที่มีกระแสขึ้นมา เพราะกระแสคู่จิ้นนะครับ คู่จิ้นนี่คือ นกมีคู่จิ้นนะครับ นกกะบ่อยากพาดพิงหาน้อง หรืออีหยังจั่งใดให้มันเดือดร้อนนะครับ แต่นกจะขอเล่าให้ฟัง นกมีคู่จิ้น ที่ไม่ใช่คู่จริงนะครับ จิ้นก็คือจิ้น จิ้นคือบ่จริง เป็นคู่แสดง อยู่ในโลกมายาครับ วงการบันเทิงคือวงการมายา นกอยู่ในโลกมายา นะครับ ทุกตัวแสดง ที่ระบุขึ้นมา เพราะว่าคนรัก คนอยากเห็นแบบนี้ เราก็ทำ นะครับ นกมีคู่จิ้น แฟนคลับคู่จิ้นนี่ก็หลายครับ หลาย แล้วมันมีหลาย แล้วมันมีมือนึง บอกง่ายๆแบบรวมรัดตัดตอน มือนึงไม่มีคู่จิ้นแล้วครับ ต่างคนต่างแยกย้ายไปเติบโต นกก็กราบขอบพระคุณทุกคนที่ยังรัก แล้วก็ยังเมตตาทั้งสองคนที่ยังติดตามให้กำลังใจ ยังมีมาลัยบ้านครับ ขนาดว่าบ่ได้อยู่นำกันแล้ว ก็ยังมีมาลัยบ้าน อันนี้คือความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะ ลองมองแบบนี้ ความฮักมันสวยงามครับ สวยงามมากนะครับ ยังรักยังเมตตา นกกะน้อมรับครับ นกบ่เคยปฏิเสธความฮัก บ่เคยปฏิเสธแฟนคลับ แฟนเพลงเลยว่า ไม่อยากให้มีอย่างนั้น ไม่อยากให้มีอย่างนี้นะครับ นั่นแหละครับ แล้ววันนี้ พอมานกได้มีโอกาส ได้เล่นกับนางเอกคนใหม่ ได้เล่นกับนางเอกคนใหม่ ซึ่งเป็นน้องๆในองค์กรที่นกปั้นมา ก็คือจั่งผู้เก่านั่นแหละครับ นกก็ปั้นทุกคน ให้โอกาสทุกคนครับ กว่าจะสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาได้ ลงทุนไปบ่น้อย พี่น้องนะครับ ลงทุนไปบ่น้อยครับ เงินทองเขาลงทุนไปบ่น้อย นกบอกส่ำนี้แหละครับ กว่าจะสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาได้ เฮาสร้างคนขึ้นมา เฮาก็อยากให้น้องได้ซอยงานนะครับ ได้ซอยงาน ได้อยู่นำโดนๆนะครับ แล้วบัดนี้มีกระแสเข้ามา มีคำด่าคำนั้นคำนี้ ไปเว้าให้เขาอยู่บ่เซา ไปเว้าให้น้องๆอยู่บ่เซา บ่ว่าสิเป็นไผก็ซ่างครับ ที่เล่นกับนก มันจะมีแฟนคลับคู่จิ้นนี่ล่ะ ที่นำมาเว้า มากระแนะกระแหน มาบ่มักอันนั้นอันนี้ แล้วก็แสดงความรู้สึกของเจ้าของ รักศิลปินยังไงถึงทำลาย ฮักนกพงศกรจั่งใดคือต้องมาทำลาย เพราะว่านกนี่เป็นหัวหน้าวงเด้ นกเป็นคนสร้างคน นกเป็นคนสร้างคนสร้างงานนะครับ นกบ่แม่นพระเอกหมอลำทั่วไปธรรมดา ที่แบบต้องมานั่งแก้ปัญหาเคลียร์ปมดราม่า แต่ผมคือคนสร้างงาน คนลงทุน เจ้าสิมาฮัก เลือกที่รักมักที่ชังบ่ได้ ผมขอยืนจุดยืนของผมหม่องนี้เลย ผมพร้อมปกป้องน้องผมทุกคนในองค์กร อยากซังก็ซัง สิเซาฮักก็เซา บ่ว่ากัน แต่อย่ามาแตะคนในครอบครัวผมนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ทำให้คุณเดือดร้อน ถ้าน้องๆเฮ็ดผิด เฮ็ดให้พวกคุณเดือดร้อน ผมบ่ว่าครับ อันนั้น ผิดก็ว่าไปตามผิด แต่ตอนเนี้ยนะครับ ทุกอย่างมันกำลังเป็นไปได้ดีนะครับ อย่ามาเฮ็ดให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ไปคอมเมนต์ไปว่าให้เขามันหลายเทื่อแล้วเดะนี่ ก่อนสิได้มาเว้านี่ ผมเห็นมาตลอดเลยนะครับ เฮ็ดเฟซปลอม ติ๊กต็อกปลอม ไปคอมเมนต์ไปด่าไปว่าให้เขา จั่งซั้นจั่งซี้ แต่บ่ว่าให้ผมนี่ เพราะว่าฮักผม ฮักผม บ่ว่าให้ผมนะครับ คนที่ออกไปแล้วก็คือคนที่ออกไปครับ คนที่ออกไปแล้วก็คือคนที่ออกไปนี่ งานเขาอยู่หม่องนี้ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้คือครอบครัว เข้าใจเนาะครับ ว่านกสิเลือกปกป้องผู้ใด นกชัดเจนครับ นกปกป้องครอบครัวตัวเองครับ ปกป้องรังของเจ้าของ มันเมื่อย คนสร้างงานน่ะมันเมื่อย ถ้าไม่โอเคกับสิ่งที่นกพูดวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ หลายๆคน แต่นกชัดเจนครับ นกบอกแบบตรงๆเลยบ่ได้คิดนำหยังแล้วนะครับ ตอนนี้นี่คือน้องๆบางคนนะครับ น้องๆบางคนก็หมดกำลังใจ ไปด่าไปนำว่าให้เขาอยู่หั่นล่ะ เขาแสดงอยู่ทุกมื้อนี่เขาก็หมดกำลังใจที่เขาสิเฮ็ดงาน คนที่ด่าคือใคร แฟนคลับหัวหน้า แฟนคลับหัวหน้าไปว่าให้เขา ไปว่าให้เขา ไปว่าให้น้องๆผม มันเป็นหยังเกาะ เราถามกันนะ มันมีปมอะไรในใจมากมายหรือเปล่านะครับ ควรวางได้แล้ว ควรอภัยได้แล้วนะครับ ในสิ่งหลายอย่าง คือมันเกิดความวุ่นวายมาหลายพอแฮงแล้ววงผมนี่ ผมจนใหญ่มาป่านนี้แล้ว มันผ่านมาแล้วนะครับ มันผ่านมาแล้ว หลายอย่างมันผ่านมาแล้ว ทุกวันนี้เราควร move on นะครับ สร้างพลังบวกให้กันดีกว่าบ่นะครับ อย่าทำให้มันเป็นแผลนะครับ คนเฮ็ดงานมันเมื่อย คนที่เขาอยู่ตรงเนี้ยเขาก็เหนื่อย เขาทำงานนะครับ ยกตัวอย่าง เช่น เอาหลักๆเลย ขอเอ่ยถึงน้องแพรวธิดานะครับ น้องแพรว แล้วก็อย่าผิดประเด็นนะครับ คนที่ฟังก็อย่าผิดประเด็น อย่าเบี่ยง